I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกันกวีนะครับ หรือบ่าวอุดรคนไกลบ้าน วันนี้ก็อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับ มาปรับหน้าดินปรับสภาพดินปั่นดินครับ หรือพรวนดิน ก่อนยกแปลงนะครับ หว่านปุ๋ยปรับสภาพดินไปแล้วนะครับ แล้วก็มาปั่น เปลี่ยนกันกับโอบาซังนะครับโอบาซังปั่นไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วผมมาปั่นต่อนะครับ วันนี้ก็อยู่กันสองคนนะครับ คนหนึ่งปั่น คนหนึ่งก็นั่งให้กำลังใจนะครับ จะเตรียมปลูกกระเทียม หอมหัวใหญ่ แล้วก็หอมแขกนะครับ ซื้อต้นพันธุ์ซื้อพันธุ์มาเรียบร้อยแล้ว หอมหัวใหญ่โอบาซังแกก็เพาะไว้ได้เดือนกว่าแล้วครับ แกถอนมาแล้ว แกไปเพาะบนภูเขากำลังปั่นเพลินเลยครับ มีเครื่องทุ่นแรงไม่ต้องขุด วันนี้ก็อากาศดีนะครับ อากาศดี อากาศเย็นหนาวอยู่ แต่แดดออกก็อบอุ่นอยู่นะครับ รู้สึกอุ่นอยู่ เวลามีแดด ถ้าไม่มีแดดก็รู้สึกหนาวนะ เพราะมันเป็นช่วงหน้าหนาว ปั่นหลายรอบอยู่ครับ มันเป็นแปลงเก่าของต้นพริกแล้วก็ต้นมะเขือนะครับ ตรงนี้ ถอนออกได้ประมาณสองเดือนกว่าแล้ว พักหน้าดินได้สองเดือนกว่าแล้วนะครับ ตรงแปลงเก่ามันก็จะดินฟูมันก็จะปั่นง่ายนะครับ ตรงทางเดินมันก็แน่นแน่นหน่อยก็เลยต้องปั่นหลายรอบ ปั่นเสร็จไปรอบนึงแล้วก็มาปั่นตรงทางเดินทางเข้าอีกรอบนึงนะครับ มันก็จะปั่นยากหน่อยตรงทางเดินดินมันแน่น ต้องใช้เกียร์หนึ่งนะครับให้มันปั่นช้าๆจากด้านหลังนั้น
もったいない。
ปรับหน้าดินแล้วนะครับ ให้มันเท่ากันหลังจากปั่น เนี่ยโอบาซังแกก็จะมาช่วย
ああ、まだできる。
พอดี
ああ、
มันติดต้นพริกนะครับ พริกกำลัง
うん。
ดก เดี๋ยวรถปั่นดินไปปั่นโดนต้นพริกหักนะครับ ก็เลยไปหาไม้มาค้ำไว้ก่อน ช่วงนี้กำลังออกลูกกำลังดอก โอบาซังก็เลยไปนั่งดูด้านข้างนะครับ ไปนั่งอยู่ด้านข้าง มาปั่น ต่อ สวนนี้ก็เช่าจากแกต่อนะครับ แกปล่อยให้เช่าถูกๆ ปีละ หกพัน เยนนะครับ ได้สองแปลง
あれもここにいっぱい入れてたね。
ถ้าเป็นแปลงเล็กก็ได้ รวมกันแล้วก็เป็นสี่แปลงนะครับ
土が痩せてる。これね。
เช่าที่ปลูกผักในญี่ปุ่น
うん、もう一回やって。
ปลูกไว้กินเองนะครับ เหลือก็แบ่งขายมั่งพอได้ค่าเช่าที่ค่าปุ๋ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกผักไทยนะครับ เท่าที่หาได้ ปลูกสลับไปสลับมาหน้าหนาวก็ปลูกอีกอย่างหนึ่ง หน้าร้อนก็ปลูกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เท่าที่หาได้ เท่าที่ซื้อต้นพันธุ์ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหามาปลูก บางต้นก็ยังไม่ได้รื้อนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิม เดี๋ยวมันทนหนาวไม่ได้ มันก็จะแห้งนะครับ โอบาซังแกมาเอารถไปแล้ว เดี๋ยวแกก็จะไปปั่นฝั่งของแกอีกรอบหนึ่งนะครับ แกจะปลูกต้นหัวหอมเหมือนกัน มาเกลี่ยหน้าดินอีกรอบหนึ่งนะครับ กำลังเกลี่ยหน้าดิน เกลี่ยให้มันเท่ากันนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันมีสูงมีต่ำ ไม่เท่ากัน จะปรับหน้าดินให้มันเท่ากันก่อน แล้วก็จะยกแปลงใหม่นะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ มาปรับหน้าดิน เกลี่ยหน้าดินให้มันเท่ากันให้มันเรียบก่อน ปรับตรงทางเดินด้วย วันไหนว่างก็จะเข้าแต่สวนนี่แหละครับ มาคนเดียวก็มานะครับ บางวันก็โอบาซังแกก็โทรตามนะครับ ถามว่าหยุดงานไหม ถ้าหยุด แกก็มีผักนั่นผักนี่มาให้ปลูก แกก็จะโทรถามโทรตาม บางวันก็มาคนเดียวมาถอนหญ้าบ้าง หาผักนั่นผักนี่มาปลูกบ้าง เห็นกระสอบสาม สามกระสอบตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนั้นเป็นขี้เลื่อยนะครับ ไปเก็บมาจากภูเขา เป็นขี้เลื่อยที่เขาเอาไปเพาะเชื้อเห็ดนะครับ เห็ดของญี่ปุ่นอะ เห็ดที่ขายตามช็อปนะครับ ขี้เลื่อยเพาะเห็ด เขาให้ฟรีนะครับ เพราะเขาทิ้งแล้ว เอารถบรรทุกไปใส่มา เอารถเครนไปยกนะครับ ปรับไปครับ แปลงใหม่นี้จะยกแค่สามแปลงนะครับ แต่ตอนก่อนหน้านี้ปลูกพริกปลูกมะเขือตรงนี้ก็จะเป็น
もうちょっとここやっていいよ、もうちょっと。
ห้าแปลงนะครับห้าแถว
そうそう。ここ、ポン引っ掛けて。
แถวเล็กๆ
もったいないから。
อันนี้จะปลูกหัวหอมต้นหอม
ね。
กระเทียมนี่จะทำแปลงใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะแบ่งแค่สามแปลง นี่ครับกำลังยกแปลง จะทำแค่สามแปลง ยกแปลง เป็นรูปเป็นร่างไปแล้วหนึ่งแปลงนะครับ แปลงที่สองกำลังขี้เหลี่ย ที่เห็นขาวๆนั่นคือปูนปูนขาวนะครับ ฆ่าเชื้อ เอามาโรย ฆ่าเชื้อนะครับ เกลี่ยไปเกลี่ยไปเกลี่ยไปจนกว่า จะได้แปลงขนาดที่ต้องการนะครับ
ミミスいるね。いいね。
え
ミミス。
あ、ミミズがね。
แต่ละปีก็ทำแบบนี้นะครับ พอถึงหน้าหนาวก็ถอนผักหน้าร้อนก็เตรียมปลูกผักหน้าหนาว พอหมดหน้าหนาว ก็เตรียมแปลงปลูกผักหน้าร้อนสลับไปสลับมา เข้าเข้าปีที่สามจะเข้าปีที่สี่แล้วนะครับเนี่ยที่ปลูกผักที่เช่าที่ปลูกผักเนี่ย
上手だね。
ปีแรกปลูก แล้วก็แจกเพื่อน โอบาจังโอบาซังแกเพิ่มที่ให้อีก แปลงด้านหน้า เพราะว่าเจ้าของเก่าเขา เลิกเช่าไปแล้วเขาทำไม่ไหว แกก็ยกให้ผมทำต่อนะครับ
よいしょ。
ก็ได้ที่เพิ่มอีก เหนื่อยเพิ่มขึ้นไปอีก ปลูกไว้กินเอง เหลือกินก็ขาย หัวหอม ต้นหอมกระเทียมเนี่ยคาดว่าคงไม่ได้ขายแล้วครับ เพราะว่าก็มีขายเยอะตาม ซื้อป่าตามห้างทั่วไป แต่ถ้าเป็นผักหน้าร้อนนี่ น่าคงได้ขายปกติครับ ขายให้คนรู้จักมั่ง เอาไปส่งร้านสโตร์ไทยมั่งนะครับ ร้านเอเชีย เขารับซื้อ เขารับซื้อตลอดครับ ถ้าเอาผักไปส่ง แต่ถ้าไปส่งเขาก็จะคิดราคา ถูกลงนิดนึง แต่ถ้าเราไปแบ่งขายเองเราก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะครับ อย่างว่าแหละพ่อค้าคนกลางเนาะ
さっき長い短い。
ยกแปลงเสร็จก็จะปูชีสนะครับ เท่าที่มีชีส ชีสเรามีน้อยนะครับ ใช้ผืนเก่าของปีที่แล้ว จริงๆซื้อมาใหม่อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เอามาใช้
そう、時用ニンニクだ。
ใช้ผืนเก่า ของปีที่แล้ว
日本の
うん。
もうない。大きいやつ。
เก็บม้วนไว้อย่างดี
日本のはないの？
売れました。
ไม่ได้ทิ้งนะครับ
遅いから。
ตอนแรกว่าจะทิ้ง
そう。あ、中国産だ。
เห็นมันสภาพดีอยู่ก็เลยเก็บไว้
過去、空っぽ。
でも、中国産でも大丈夫よ。
เหมือนเดิม
はい。
日本で取れたら日本、
แต่คนญี่ปุ่นเขาไม่เก็บนะครับ
日本だから。
เขาทิ้งเลย เขาก็ซื้อใหม่
ちょっと足りないね。
ใช้ชีสใหม่ ผมก็ซื้อเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ทิ้ง
使えない。
เอาไว้ใช้
あれだけ。
あ？
綺麗に並んでだけ。後で取る。
何を？
กว่าจะปั่น กว่าจะปรับหน้าดิน
シート。
กว่าจะมายกแปลงก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็มาปูชีสอีกกว่าจะได้ปลูก
でもちょっとやっとくといいのよ。
โอวาซังแกก็มา
ちょっと、このぐらい大きくなったら私も取るの。
ถามว่าชีสมันไม่พอหรือเปล่า
うん。
じゃあ先にあれか。
ชีสมันมีน้อยแล้วก็จะปลูกกี่ต้น เพราะว่า
それだけ。何本くらい。
แกก็เอามาเยอะอยู่นะครับ ต้นพันธุ์ต้นหัวหอมใหญ่
うん。ごじゅう以上あるね。
แกเพาะไว้เยอะ ตอนแรกกะว่าจะปลูกแค่
ちょっといいですか？
いいよいいよ。
ยี่สิบสามสิบต้นหรือไม่เกินห้าสิบต้นนะครับ
ごそっと。
シュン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 。
นะครับ ต้นพันธุ์
ต้นหัวหอม
วางไว้ข้างแปลงเนี่ย ยกมาเมื่อกี้
ปลูกหัวหอมนะครับ
จะเริ่มปลูกแล้วนะครับ
こっちから。
そっちからみっつずつ植えてきて、最後にこのに列植えたのが楽です。
ไม่มีคน ถือกล้องให้นะครับตั้งไว้ตรงกลางมันจะไม่เห็นตั้งแต่เริ่มปลูกเท่าไหร่นะครับ
さあ、私も引かなきゃいけない。
ตั้งกล้องไว้ตรงกลาง โอบาซังแกก็อายุ แปดสิบสี่ เข้า แปดสิบห้า แล้วนะครับ ก็ยังแข็งแรงอยู่ คนญี่ปุ่นคนแก่แข็งแรงมากนะครับ อายุยืนด้วย แข็งแรง ยังทำสวนทำไร่ ยังเก่งกิอยู่เลยนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ทานผัก เน้นผักเน้นอะไรเนี่ยครับ ก็เลยแข็งแรงหรือเปล่า แกก็จะไปปลูกของแกนะครับ ไปคุมชีสแล้วก็ปลูก ส่วนของผมก็จะปลูกไปเรื่อยๆครับ ปลูกไปปลูกไปมันก็เพลินดีนะครับ ปลูกเพลินดี ไม่รู้สึกเหนื่อยเท่าไหร่เพราะอากาศเย็นนะครับ มีเสียงนกเสียงการ้องระงม ธรรมชาติสุดๆ โอบาสังถือชีสไปแล้วไปปูชีสแล้วนะครับ ส่วนผมก็จะปลูกของผมต่อไปจนเสร็จนะครับ ถ้าเสร็จก่อนก็จะไปช่วยแก
I can't slow down, shouting loud, got me running red lights. Oh, I just can't get you out of my mind. I can't slow down, racing wild, speeding into the night. Oh, I just can't get you out of my mind. Yeah.
I can't slow down, shouting loud, got me running red lights. Oh, I just can't get you out of my mind. I can't slow down, racing wild, speeding into the night. Oh, I just can't get you out of my mind. Yeah. I can't slow down, shouting loud, got me running red lights. Oh, I just can't get you out of my mind. I can't slow down, racing wild, speeding into the night. Oh, I just can't get you out of my mind. I can't slow down, shouting loud, got me running red lights. Oh, I just can't get you out of my mind. I can't slow down, racing wild, speeding into the night. Oh, I just can't get you out of my mind. Yeah.
ปลูกฝั่งโน้นเสร็จก็ปลูกฝั่งนี้ต่อนะครับ กว่าจะได้หัวหอมหนึ่งหัวเนี่ยครับ ใช้เวลานานมากนะครับ ตั้งแต่เพาะจากเมล็ด เพาะเป็นต้นเสร็จปุ๊บ ต้องเอาถอนมาลงแปลงใหม่นะครับ ใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะติดหัว กว่าจะเก็บ อีกก็ประมาณเดือนพฤษภานะครับ เมษาพฤษภาถึงจะเก็บได้ ระหว่างหาย ระหว่างนั้นก็ ดูแลใส่ปุ๋ยไปครับ แต่ช่วงหน้าหนาวนี้จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้เราใส่ปุ๋ยปรับสภาพดินไปแล้ว แล้วก็ปล่อยไว้ก่อน จะไปใส่ปุ๋ยได้อีกทีนี่ประมาณ เดือน มีนานะครับ ปลูกไปปลูกมาปลูกเพลิน เสร็จไปข้างหนึ่งแล้วครับเหลืออีกสองแถวฝั่งนี้ มือมันเอื้อมถึงยากก็เลย ปลูกคนละรอบ ฝั่งนู้นสามแถวฝั่งนี้สองแถวนะครับ กะว่าจะปลูกครึ่งหนึ่งต้นหัวหอมอีกครึ่งหนึ่งต้นหัวหอมแขกหอมแดงหอมสีม่วงนะครับ กลับกลายเป็นว่าปลูกเพลินใส่ ต้นหัวหอมใหญ่หมดเลย จนโอบาซังก็ยังมาแซวอยู่นะครับว่าไหนบอกจะปลูกแค่ไม่กี่ต้นยี่สิบ สามสิบต้นหรือไม่เกินห้าสิบต้นอันนี้ จัดไปร้อยประมาณร้อยยี่สิบต้นได้นะครับที่ปลูกไปเนี่ย มันปลูกเพลินดี ปีนี้ผักหน้าหนาวแพงมากนะครับหัวหอมใหญ่ก็แพง หอมแขกก็แพงโดยเฉพาะกำลำก็แพงนะครับ เป็นอย่างนี้ทุกปีช่วงหน้าหนาวผักแพง ใครอยู่เมืองหนาวก็น่าจะพอทราบนะครับว่าถ้าหน้าหนาวมาเนี่ยผักแพงทุกอย่างเลย ปลูกไปปลูกมาใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่หลุมก็จะเสร็จแล้ว กว่าจะได้หัวหอมแต่ละหัวแต่ละต้นนี่ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เพาะออกจากเมล็ด ตั้งเป็นเดือนสองเดือน แล้วก็ต้องถอนมาลงแปลงอีก แต่ก็ภูมิใจครับดีใจถ้ามันติดหัว ภูมิใจ หวังว่ามันจะติดหัวและหัวใหญ่เหมือนปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วก็ปลูก ติดหัวหัวใหญ่มาก โคตรภูมิใจเลยครับปลูกกินเองเนี่ย กำลังนะไล่นับอยู่นะครับว่าสรุปแล้วตัวเองปลูกไปทั้งหมดกี่ต้น เพราะตอนแรกกะว่าจะปลูกแค่ไม่กี่ต้น ยังเหลือแถวสุดท้ายนะครับยังไม่ได้ปลูกต้นพันธุ์หมดก่อนเดี๋ยวเอาไปเสริมอีกสัก ห้าหกต้นนะครับ พอปลูกเสร็จแล้วก็จะ ต่ออีกแปลงที่สองนะครับปีหน้ามาลุ้นกันครับว่า ต้นหัวหอมแปลงนี้จะเป็นยังไงจะติดหัวกี่ลูก จะเปื่อยตายไหมเน่าตายหรือเปล่า หัวจะโตไหมมาลุ้นกันนะครับ ทุกคนปลูกจนเสร็จแล้ว ลืมไปว่าตัวเองไม่ได้ เสียบหมุด ขึงชีทไว้นะครับ ปลูกเสร็จแล้วเพิ่งมาขึงทีหลัง แต่ไม่เป็นไรครับ ขึงทีหลังก็ได้ คลิปนี้ก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วมาลุ้นกันต่อว่า ต้นหัวหอมเรา ที่ปลูกไว้จะเหลือกี่ต้น จะติดหัวหมดไหม จะเน่าตายกี่ต้น เหลือกี่ต้น เรามารอลุ้นกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้
何本になったかわからないでしょ。
บ่าวกันกวีอินเจแปนหรือบ่าวอุดรคนไกลบ้านด้วยนะครับ
あ、数えた。ひゃく
เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
じゅっぽん。
ひゃくじゅっぽん。
ครับ สวัสดีครับ
そう、ほら、さんじゅっぽん、じゅっぽんって。
โอบาซังก็มาแซวอยู่นะครับก่อนปิดคลิปว่า ไหนบอกจะปลูกแค่สามสิบต้นหรือสิบต้น
全部終えたらひゃくなっちゃって。
เห็นไหมปลูกเป็นเป็นร้อยเลย